เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีวานนี้ที่วิหารเฉลิมพระเกียรติวัดโนนสว่าง ตำบลหมากย่า อำเภอหนองวัวซอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรคณิสราทันสุนทรสกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาศิลปกรรมพื้นถิ่น แด่พระครูพิพัฒน์วิทยาคม หรือหลวงพ่อเจริญฐานายุตโต เจ้าอาวาสวัดโนนสว่าง เจ้าคณะอำเภอหนองวัวซอ ซึ่งเป็นผู้รักษามรดกภูมิปัญญาโบราณ เป็นผู้อนุรักษ์สืบสานประเพณี ฮีตสิบสอง คองสิบสี่ ส่งเสริมประเพณีการเสงกลองกิ่งในงานประเพณีสำคัญ จนกลองกิ่งเมืองอุดรธานี ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสนี้ ดรพรเทพศักดิ์สุจริต กรรมการสภามหาวิทยาลัย ได้อ่านคำประกาศเกียรติคุณสดุดี คณะผู้บริหารถวายของที่ระลึก พระสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถา และสวดเจริญพระพุทธมนต์ และในเวลา สิบนาฬิกา พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เชิญแจกันดอกไม้ ถวายพระครูพิพัฒน์วิทยาคม เนื่องในโอกาสที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตร ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในครั้งนี้ด้วย จากนั้นได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี กับวัดโนนสว่าง ในการร่วมกันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของท้องถิ่น ด้วยกระบวนการทางการศึกษา ซึ่งเป็นไปตามยุทธศาสตร์และพันธกิจของมหาวิทยาลัย ด้านการเป็นสถาบันอุดมศึกษา เพื่อพัฒนาท้องถิ่นแบบบูรณาการ นอกจากนี้อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ได้เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมและอนุรักษ์ วัฒนธรรมท้องถิ่นอีสาน การแข่งขันกลองยาวอีสาน และการประกวดสรพัญญะ ชิงถ้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นอีสาน งานนี้มีประชาชนที่สนใจ ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันกันเป็นจำนวนมากค่ะ